สบายดีพี่น้องเมื่อนี้พาพี่น้องมากินเฟอเนาะอ่ะนอา,าน้องสาวหล่าเพิ่นเปิดทานใหม่อยู่แคมทางเนาะทานหน่อยแต่ว่าใจใหญ่มาเซิร์ฟมาแวร์ซีมาแวร์กินเดอ้อมีอาหารหลากหลายอย่างอาหารตามสั่งแซ่บๆเนี่ยออกมาได้สบายแล้วทุกคนนี่เริ่มเปิดยานได้มาที่ผมตั้งยานประกอบอาหารเฮ็ดดีป้ะดปะ นี่กัมเรียนผู้สาวบ้านโคกน้อยเนาะบ้านโคกน้อยเพิ่นมากินคนแรกแขกมานเพิ่นนะต่ำแซ่บแซ่บแท้แซ่บ,บว่าคนถ่ายเต็มเป็นคิวเงาละเอียดนี่ก็มาเก,กือบประทันเนาะเฟิร์สซีเวิร์ดก่อนเพราะว่าเพิ่นแจกรอยเมื่อน,นี้มันเพิ่นแจกรอยฮ่าซิบถ้วยเพิ่อนวนะฮ่าเจ๊แขกกับลุงหนึ่งเพิ่นเมาแจกซาบ้านเปิดทานใหม่ นี่กระแมนน้องเขยน้องเขยออทเฮดเฟอร์สเสบตําเซนขอเปียกเส็บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันมาแล้วมาแล้วตําบแซบ โออ้สุดยดยมาสโลง์้ันใหม่เนะเปิด้ันใหม่กินตำตอนไปก่อนอจะหน่อยเฟอมาน,น้ำหลังมีเฟอมีตำหลายอย่าง หอมนะหอมแบบอยากจีนเนาะสมุนไพรน้องสาลามุนโ,โป๊เลยมาแล้ววันนี้

มามามโไ้ยล่พี่แน่นีนี่พี่น่นไปคิปนี้กันเนาะเป็นตแท่บบี่น้อง แงสิะได้ว่ไข่จะมีได้วทุกอย่างเลยี่สาธุมันหมนมันหมานมื่อในแจกเฟอเลยพี่น้องเมื่อแรกแข่หมือนไม่ทอนนนสงคนเลยเด้อคุณเนี่ยคนควเขาคนีกทอนเอาเด้อรับปยคุณมาอันนี้กสกะว่าเส้มเล้ะซัมซ้ท้ายหม้อซ้ทายหม้อพ่่ สัมผัสกันเกาหลีเกาหลีคเกี่ยนเคงกระดูกไตนเสากระดูกไนเสากินยงกินงัอแล้วนะมัดมัดจนดุนมาเธอเนี่ยมันคุ้คมรถนะ มาฮอเนี่ก็ขอบใจการติดตามเนาะฮานเฟอร์บ้านโคกน้อยเดอ้อแสแบบมีเฟอร์เแบบแล้วกะ็มีต้มเลือดแล้วกะ็อาหารตามสั่งทุกอย่างแซแบบทุกเมนูเดอ้อทุกคนเดอ้อเชิญไปซิมไปกินได้